เราต้องไม่ยึดติดในอะไรทั้งนั้น เราสามารถที่จะหยุดตัวเองได้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้ การแสดงดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าเราแสดง ให้คนเขาเห็นว่าความสามารถเรายังมีอยู่ ต่อให้เราอายุมากเท่าไหร่ ก็ยังมีคนจ้าง ในยุคที่อาตู่เป็นพระเอกนำ หลายเรื่อง วันหนึ่งคุณเล่นเป็นผู้ร้ายได้ไหม ได้ครับได้ คุณเล่นเป็นพ่อได้ไหม ได้ คุณเล่นเป็นอากงได้ไหม ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำใจตรงนี้ได้ เรายอมรับสภาพตรงนี้ได้ เราอยู่ในวงการได้อีกนานมากครับ ปีนี้ เจ็ดสิบสอง อาตู่ก็คิดว่าทำมันก็หมดแล้วนะ เหลืออยู่อย่างเดียวเนี่ย ละครเวทียังไม่เคยเล่น ในเมื่อทาง Workpoint ติดต่อไปเนี่ย ก็ตกลงทันทีเลย เอาอยากเล่น อยากลอง อยากรู้ว่าประสบการณ์ในการเล่นละครเวทีเนี่ยมันจะเป็นยังไง ในฐานะที่อาตู่เป็นศิลปินแห่งชาติ อาตู่คิดว่าศาสตร์ของการแสดงเนี่ยเราควรจะรู้ทุกด้าน เพื่ออีกหน่อยถ้ามีโอกาสเนี่ยเราจะได้ถ่ายทอดสู่รุ่นใหม่ๆได้ เพราะฉะนั้นอาตู่ถึงตอบรับเล่นละครเวทีให้รู้ให้มีประสบการณ์จริงที่จะไปสอนเด็กๆได้